สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to Tukta วันโอวัน Channel นะคะ อากลับมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ Tukta กสิมาเล่าเรื่องเล่าชีวิตของ Tukta ที่มาอยู่อเมริกาเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจังไดเดี๋ยว Tukta กสิมาเล่าต่อจากอ่าคลิปที่แล้วเลยเนาะค่ะเนาะที่ว่าพาลูกไปหา counselor ลูกเลี้ยงเนาะค่ะเนาะเราสิไปฟังว่าลูกเขาลูกเลี้ยง Tukta นะคะ เขาเปิดอกเขาเปิดใจเว้าอีหยังแน่แล้วก็สิเกิดอีหยังขึ้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิมีเซอร์ไพรส์อีกเด้อค่ะเด้อกะจะได้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมทุกท่านติดตามรับชมต่อไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก่อนที่สิเข้าไปรับชมเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็อยากพาท่านผู้ชม แบบว่าชมวิวสวยๆงามๆก่อนเนาะค่ะเนาะหรือว่าชมดอกไม้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าหมู่บ้านน้อยๆที่ Tukta อยู่เด้อค่ะอยู่ ที่ Tukta อยู่อเมริกาเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็บ่รู้ว่ากล้องมันสะเทือน บ่เนาะค่ะเนาะ Tukta ก็พยายามย่างบ่ให้กล้องสะเทือนเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเราเวียนหัวก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่ง Tukta ก็สิพาท่านผู้ชมเบิ่งดอกไม้เบิ่งหยังก่อนเดี๋ยวจังไปเข้าเรื่องนำกันเนาะค่ะเนาะโอเค สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to Tukta วันโอวัน Channel นะคะกลับมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะก่อนสิเข้าเรื่องต่อจากคลิปที่แล้ว Tukta สิขออธิบายนิดนึงเนาะค่ะเนาะอ่าคลิปที่แล้วก็คือ Tukta ถูกลูกเลี้ยงแกล้งเนาะค่ะเนาะก็แกล้งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะอ่าผู้ใดอยากรู้ก็เข้าไปฟังคลิปที่แล้วแต่ว่า Tukta สิขอเสริมเติมนี่จักน้อยนึงเขาแกล้ง Tukta บางครั้งเนี่ยค่ะอ่า Tukta นั่งอยู่เก้าอี้จังซี่เนาะฮู้บ่เขาแล่นมาจังซี่นะเขาก็ซุก Tukta ตกเก้าอี้เลยเด้พ่อแม่พี่น้อง อ่าก็มีการพูดคุยกันอยู่เนาะค่ะเนาะคือแบบมันบ่ไหว Tukta ถามว่า Tukta เมื่อยบ่กับเหตุการณ์คือถูกแกล้งตลอดตลอดที่อยู่นำกันแต่ว่า Tukta อดเอาทนเอาเนาะค่ะเนาะเราบัดที่นี่ Tukta ก็เลยสิขอชี้แจงอีกนำอีกเรื่องนึงเนาะค่ะเนาะคือลูกผู้ชายลูกเลี้ยงเนี่ยค่ะสิอยู่บ้านนำพวก Tukta เพราะว่าเดินเรื่องเสร็จก็มาอยู่บ้าน Tukta เนาะค่ะเนาะแต่ว่าลูกผู้หญิงเนี่ยบ่ได้เดินเรื่องอ่าเอาลูกผู้หญิงมาอยู่นำเด้อค่ะก็เลยลูกผู้หญิงก็เลยอยู่หันแล้วศาลเขาก็ตัดสินว่าสมควรสิอ่า ให้แยกคนใดคนหนึ่งอยู่นำพ่อกับแม่คือคนละเคิงคนละเคิงสิแม่พ่อพี่น้องเขาก็เลยเห็นว่าลูกชายนะคะอ่ามีปัญหากันกับลูกเลี้ยงเออมีปัญหากันกับพ่อเลี้ยงขอโทษบ่ผิดค่ะลูกเลี้ยง Tukta เนี่ยค่ะมีปัญหากับพ่อเลี้ยงเขาอ่าลูกชายก็เลยได้มาอยู่นำ Tukta เนาะค่ะเนาะ หล่อนลูกสาวก็เลยอยู่กับแม่แล้วเสาร์อาทิตย์นี่ค่ะเสาร์อาทิตย์เวลา Tukta อ่ากับแฟน Tukta เนี่ยเอาลูก ไปเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะเอาลูกไปเปลี่ยนคือลูกผู้หญิงที่อยู่กับแม่ต้องมาบ้าน Tukta แล้วลูกผู้ชายอยู่นี่ต้องไปพุ่นก็เฉพาะเสาร์อาทิตย์เด้อค่ะแต่วันธรรมดากะลูกผู้ชายอยู่บ้าน Tukta ลูกผู้หญิงอยู่บ้านนำแม่เนาะค่ะเนาะอันนี้ขอชี้แจงเนาะค่ะเนาะสิบ่ได้สับสนเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะอ่า เดี๋ยวก็มาเข้าเรื่องที่อ่า Tukta พาลูกชายนี่ไปหา counselor เลยค่ะเดี๋ยวมาฟังเลยว่าเด็กน้อยเว้าอันนั้น กับอันพวก counselor ว่าจังใดเนาะค่ะเนาะ ก็พาเขาไปคุยเนาะค่ะเนาะก็พาไปหลายที่เนาะค่ะเนาะพาไปหลายที่หลายหม่องแต่ว่าลูกชายนั่นบ่มักเขาพ่อแม่พี่น้องพาไปพวก counselor ไปหลายหม่องพ่อแม่พี่น้องลูกชายลูกเลี้ยง Tukta นั่นเขาบ่มักเขาก็บอกว่าเขาบ่ไปหม่องหันหม่องนี้อีกเด้อเขาบ่ไปจังซี่แม้แต่ว่า พวก Tukta นี่สิบ่ให้เขาไปก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่เขาเนี่ย ถ้าเฮาบ่พาไปแม่เขาก็สิอั่นเอาไปขึ้นศาลอีกแหมไปฟ้องอิหยังอีกกันจังซี่ล่ะ บัดนี้ อัน Tukta ก็มีความรู้สึกอยู่ว่าเออถ้าลูก ลูกชายบ่อยากไปแล้วบ่อยากไปเว้าความรู้สึกข้างในให้เขาฟัง หรือว่าไปพ้อแล้วมันบ่ดีอิหยังซี้เนาะ Tukta ก็เลยว่าเอาจั่งซี้คือบ่พากันเซา เราก็ถามลูกว่าอยากไปอยู่กับผู้ใดอิหยังประมาณนี้แหมแต่ว่าตอนนั้นเด็กน้อยเขาก็แค่เก้าขวบครึ่งเนาะคือในอเมริกาเด็กน้อยเก้าขวบครึ่ง อ่าเขาบ่ทันมีสิทธิ์ที่สิบอกว่าสิไปอยู่กับผู้ใดหยังสิแหมค่ะ จนกว่าเขาสิสิบสี่ปีเนาะค่ะเนาะอยู่นี่เด้อค่ะ เด็กน้อย เขาสิบสี่ปีก่อนเขาจังมีสิทธิ์ว่าสิเลือกไปอยู่กับผู้ใดเนาะค่ะเนาะอันนี้สำหรับทั่วๆไปเลยเด้อค่ะ ที่กฎหมายอยู่อเมริกาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว Tukta ก็เลยสิขออธิบายนิดนึงกฎหมายอยู่อเมริกาถ้าเกิดว่าอ่าพ่อแม่เลิกกันเด็กน้อยมีสิทธิ์เลือกว่าสิไปอยู่กับผู้ใดได้ก็คือตอนเขาสิบสี่ปีเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะมันเป็นสิ่งหยังที่ทุกข์ทรมานใจเนาะอ่าโอเค Tukta ก็ก็เลยพาเขาไปพ้อกับอ่าผู้หญิงคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ไปพ้อหลายๆคนก็เลยไปพ้อผู้หญิงคนหนึ่งสำหรับเด็กน้อยก็ไปคุยกันเนาะค่ะเนาะเขาบอกว่าโอเค ผู้หญิงคนนี้โอเค เขาก็อยากคุยนำก็เลยคุยเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันเจ้าสิบ่อยากเชื่อเขาบอก Tukta นั่นว่าเขาอั่นบ่มักพ่อเลี้ยงเขาแรงแต่ว่าเขาฮักแม่เขา เขาคิดฮอดแม่เขา เขาอยากอยู่นำแม่เขาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอั่นข่อยฟังแล้วข่อยน้ำตาสิไหลนำข่อยก็บอกแฟนข่อยเบิ่งเอาเห็นบ่เธอฟังฉันบ่ว่าแม่นว่าอั่นเด็กน้อยเขาเขาแบบสิซังให้พ่อเลี้ยงหรือซังให้แม่เขาในขณะนั้นน่ะ แต่ว่าในความรู้สึกในใจเขาน่ะ เขาคิดฮอดแม่เขาตลอดเวลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข่อยฟังแล้วข่อยละอยากไห้นำบัดทีนี้ก็เลยเขาก็เลยบอกต่อไปอีกว่าอั่นแล้วคิดจั่งใดกับแม่เลี้ยงเธอกับพ่อเธอจั่งซี้เธอโอเคบ่ที่เธออยู่กับพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงเออที่ที่เธออยู่กับพ่อเธอแล้วก็แม่เลี้ยง เด็กน้อยเขาบอกว่าเขาก็โอเคอยู่ เพราะว่าทุกอาทิตย์เขาก็ได้ไปพ้อแม่เขาอยู่หั้นแหมเขาบอกว่าเขาโอเคเขาเขาอั่นโอเคอยู่บัดนี้ก็เลยเขาก็เลยถามว่าแล้วเธอคิดว่าแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงเธอนี่เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเลย เขาบอกว่าอั่นเขานั่นฮัก Tukta พะนะ เขาบอกว่าเขาฮัก Tukta Tukta นั่นนั่นดีกับเขาเฮ็ดหยังอั่นพยายามเฮ็ดหยังคือแบบ แม่เขาปฏิบัติตนคล้ายๆแม่เขาประมาณนี้แหมพ่อแม่พี่น้องข่อย เดี๋ยวเด้อข่อยข่อยปิดแป๊บหนึ่งอันซึ่ง Tukta ฟังเนี่ย Tukta อึ้ง อึ้งเลยเขาบอกว่าเขาเขาฮัก เขาอยู่นำพ่อเขากับแม่เลี้ยงเขาก็เขาก็บอกว่าเขามีความสุข แต่ว่าข้างในลึกๆเขานั่นเขาคิดฮอดแม่เขาอิหยังจั่งซี้แหม เพราะว่าพักหลังๆน่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเค เด็กน้อยเขาโอเค เขา happy กับ Tukta กับพ่อเขาเนาะ แต่ว่าความแฮปที่เด็กน้อย happy กับกับเราเนี่ย มันเฮ็ดให้แม่เขาน่ะค่ะ แม่เขามีความรู้สึก สิว่ารู้สึกอิจฉาก็ได้แนวเทิงเขาคิดฮอดลูกเขานำเนาะค่ะเนาะ เขาก็พยายามสิเว้านั่นเว้านี่สิเกลี้ยกล่อมให้ลูกคืนไปอยู่กับเขา เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าลูกเขาน่ะฮักทางนี้ Tukta ก็บ่รู้ว่าแม่เขานั่นคิดจั่งใดเนาะ อันเดี๋ยวสิมีตอนต่อไปอยู่เด้อค่ะ นั่นล่ะอั่นเขาบอกว่าเขาเชื่อใจ เขาเชื่อใจ Tukta นี่หลายกว่าแม่เขาหลายกว่าพ่อเขาอีกเดะเพราะเพราะหยังรู้บ่ เพราะว่าเกือบหนึ่งปีอะ Tukta ใช้เวลากับเขา Tukta เห็นเขา เห็นเขาเศร้า เห็นเขาซึม เห็นพฤติกรรมของเขาทุกอย่าง แต่พ่อของเขาเนี่ยค่ะ นี่ล่ะสิ่งที่ Tukta บ่มักแฟน Tukta ก็คือเขาน่ะบ่ค่อยมีเวลามามาดูแลลูกเขา ใจหนึ่งอะ Tukta ก็บ่อยากให้ลูกอยู่อยู่นำ Tukta เพราะว่าแฟน Tukta น่ะเขาบ่ได้มาดูแลลูกซอย Tukta ซึ่ง Tukta ภาษาอิหยังก็บ่ได้แต่ว่า Tukta พยายามเฮ็ดเต็มที่แหมพ่อพี่น้องเพราะว่าเราเหลือโตนเด็กน้อยแหมเขาอยากได้หยังเราก็หาให้เขาอยากให้เราเฮ็ดหยังให้เราก็เฮ็ดจั่งซี้แหม นี่ล่ะค่ะเดี๋ยวตอนต่อไปอั่น Tukta ก็สิมาเว้าต่อไปอีกว่า จากเด็กน้อยเขาบอกว่าเขาฮักเราเขาไว้ใจเชื่อใจเราหลายกว่าพ่อกับแม่อีหลีเขาอีกเนี่ย นั่นล่ะมันสินั่นล่ะค่ะเป็นเหตุให้มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นอีก อันนี้แค่ลูกชายคนเดียวที่มาอยู่นำ Tukta เดี๋ยวสิมาฟังตอนต่อไปเด้อค่ะว่าสิเป็นจั่งใดเพราะว่าลูกสาวยังอยู่กับแม่เขานั่นล่ะค่ะก็สิได้ไปขึ้นโรงขึ้นศาลอีก เดี๋ยวจั่งใดอ่าก็มาฟังต่อกันก็มาฟังต่อคลิปหน้ากันเลยเนาะค่ะเนาะว่าสิพากันเฮ็ดจั่งใดแล้วก็สิเดินเรื่องอิหยังอีกเนาะค่ะเนาะอ่าคลิปนี้ Tukta ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดกระดิ่งแล้วก็อ่าเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปก็ฝากชีวิตอันแสนเศร้าชีวิตติดกรรมที่วิอ่าชีวิตถูกจองเวรจองกรรมชีวิตถูกสาปของ Tukta นี่นำในเด้อค่ะฝากติดตามเนาะค่ะเนาะมันก็มีเรื่องเศร้าร้ายแล้วก็เรื่องแตกครอบครัวแตกแยกมันโดยมากมันสิเป็นเรื่องของจิตใจนะคะเรื่องของจิตใจ โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับไปฟังกันในคลิปหน้าเลยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ Tukta ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆกันทุกหน้ากันทุกคนเด้อค่ะ เด้อบ๊ายบายค่ะ